และนี่คือ New ORA Good Cat รุ่นประกอบในประเทศไทย ปรับรายละเอียดใหม่เพิ่มออปชั่น พร้อมเปลี่ยนชื่อต่อท้ายจาก สี่ร้อย ห้าร้อย เป็น Pro Ultra และ GT เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันภายใน สาม นาทีเป็นอย่างไรบ้าง ไปชมครับ
โดย ORA Good Cat หรือเจ้าเหมียวไฟฟ้าเวอร์ชั่นไทย ประกอบขึ้นจากโรงงานในจังหวัดระยอง มีทั้งหมด สาม รุ่นย่อย ประกอบด้วยรุ่น Pro ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น ULTRA ราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่น GT ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับ ORA Good Cat ทั้งในรุ่น Pro และ Ultra มาพร้อมพละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้า กิโลวัตต์ หรือ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แรงม้า และแรงบิดสูงสุด สองร้อยสิบ นิวตันเมตร โดยใช้แบตเตอรี่แบบ แอล เอฟ พี ขนาดความจุเดียวกันทั้งสองรุ่นคือ ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด กิโลวัตต์อาว และเมื่อชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง สามารถขับขี่ได้ไกลสูงสุด สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ส่วนรุ่น GT ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบหก กิโลวัตต์ หรือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร โดยใช้แบตเตอรี่แบบ แอล เอฟ พี ขนาดความจุ ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมง แบบเดียวกับรุ่น Pro และรุ่น Ultra และเมื่อชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง สามารถขับขี่ได้ไกล สี่ร้อยหกสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี เช่นกัน โดยในส่วนของแบตเตอรี่จะเห็นได้ว่า ORA Good Cat เวอร์ชันประกอบไทย มีการปรับสเปคของแบตเตอรี่มาเป็นแบบ แอล เอฟ พี หรือว่า Lithium Iron Phosphate แบบเดียวกันทั้ง สาม รุ่นย่อย และมีขนาดความจุเดียวคือ ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมง เดิมทีแบตเตอรี่แบบ แอล เอฟ พี มีเฉพาะรุ่น Pro เท่านั้น ส่วนในรุ่น Ultra และรุ่น GT ใช้แบตเตอรี่แบบ เอ็น เอ็ม ซี หรือว่า Lithium Manganese Cobalt Oxide ขนาดความจุ หกสิบสามจุดหนึ่ง กิโลวัตต์ชั่วโมง โดยสีตัวถังภายนอกของ ORA Good Cat เวอร์ชันประกอบไทยในรุ่น Pro และรุ่น Ultra มี ห้า สีให้เลือก คือสีเขียว สีเขียวหลังคาขาว สีเบจหลังคาสีน้ำตาล สีขาวหลังคาสีดำ และสีขาวล้วน ส่วน ORA Good Cat รุ่น GT มีให้เลือก สอง สี คือสีเทาและสีดำ โทนสีภายในห้องโดยสารของ ORA Good Cat เวอร์ชันประกอบไทยทั้งรุ่น Pro และรุ่น Ultra มีให้เลือกทั้งหมด สี่ สี ภายในสีดำ ตัวรถภายนอกสีขาวหลังคาดำ และสีขาวล้วน ภายในสีเขียวเบจ ตัวรถภายนอกสีเขียว ภายในสีเขียวเทา ตัวรถภายนอกสีเขียวหลังคาขาว และภายในสีเบจน้ำตาล ตัวรถภายนอกสีเบจหลังคาน้ำตาล ส่วน ORA Good Cat รุ่น GT ภายในเดิมทีเป็นสีดำแดง ตอนนี้เวอร์ชันไทยเปลี่ยนเป็นสีดำเหลืองแล้ว ที่สำคัญ ORA Good Cat เวอร์ชันประกอบไทย มีการปรับดีไซน์ภายใน พร้อมเพิ่มออปชันที่ทันสมัยเข้าไปหลายจุด โดยบริเวณคอนโซลกลางออกแบบใหม่ เพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอยที่มากขึ้น พร้อมติดตั้งชุดไวเลสชาร์จที่สามารถจ่ายไฟได้ถึง ห้าสิบ วัตต์ เพื่อการชาร์จไฟที่รวดเร็วยิ่งขึ้น เพิ่มช่อง ยู เอส บี ทั้ง Type A และ Type C สำหรับผู้โดยสารด้านหน้า เปลี่ยนชุดคันเกียร์จากเดิมที่เป็นแบบบิดติดตั้งบริเวณคอนโซลกลางมาเป็นแบบก้านติดตั้งบริเวณด้านข้างของพวงมาลัยเพิ่มฟังก์ชัน V ทู แอล หรือว่า Vehicle to Load สามารถจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าภายนอกได้ ใครเป็นสายหมูกระทะ สายปิ้งย่าง จอดที่ไหนใช้งานได้ที่นั่น